สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro ToRaTaRo วิ่งนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคยสำหรับอันนี้ก็จะเป็นพลังงานของ สิบสอง ราศีนะคะ ก็จะมาเริ่มที่คลิปนี้ อันนี้เป็นพลังงานเปิดราศีแรกที่เข้าเดือนเมษายนฉะนั้นใครก็จะเริ่มที่ราศีเมษนะคะ ใครที่มีความเกี่ยวข้องกับเมษมาดูคลิปนี้กันเลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันไหมเอ่ยนะ อ่าก็ ก่อนอื่นนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้อยู่ในกันตรงนี้นะคะ ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรที่เป็นเมษมาดูคลิปนี้ได้เลยหรือรวมถึงชาวสองด้วยก็มาแอบดูได้นะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมไข่ก็จะมีการดูดวงนะคะ ที่เป็นโปรโมชั่นด่วนๆแบบหนึ่งเก้าเก้าถามไพ่ไม่เกินสามข้ออ่านไพ่ไม่เกินห้านาทีนะแต่ถ้าใครที่ต้องการจะดูโปรทางเซคุ้มๆได้ไพ่พลังงานเห็นพลังงานรักด้วยได้เห็นไพ่รวมพลังงานพื้นรวมด้วยสิบห้าใบแล้วก็ได้ไพ่คำถามอีก ครบเซตเลยทั้งเซตก็จะเริ่มต้นที่สามเก้าเก้านะคะเออเพราะหนึ่งเก้าเก้าไข่ถอดเซตคำถามสามข้อมาจากโปรหลักสามเก้าเก้าก็คือดึงมาแค่คำถามไม่ได้ดึงเซตของไพ่รักกับไพ่พื้นดวงรวมมานะทีนี้ อืม อ่ะต่อไปก็นอกจากจะมีโปรด่วนหนึ่งเก้าเก้าโปรหลักที่เริ่มต้นสามเก้าเก้าแล้วก็จะมีโปรส่องความรู้สึกด้วยนะคะโปรเอาไว้แบบส่อง feeling คนโดยเฉพาะเลยใครอยากจะรู้ feeling ของใครโดยเฉพาะรักเก่าที่ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราหรือว่าคนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้เขายังไงอะไรคืออย่างเงี้ยเออมันมาดูส่องแบบนี้ได้ในโปรเสริมเนาะมันจะเป็นโปรที่เอาไว้แบบจองเดี่ยวก็ได้หรือจองคู่กับโปรหลักได้ ถ้าใครที่ดูครั้งแรกก็คือโปรเนี้ยมักจะจองคู่กับโปรหลักหรือมาจองต่อแต่ถ้าใครรอคิวนานไม่ได้ก็คือต้องจองคู่กันเพื่อเอาคิวเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ก็จะมีอ๋อตอนนี้นะก็เปิดตัวทำ wallpaper เสริมดวงซึ่ง wallpaper เนี่ยเป็นอะไรที่กระแสตอบรับตอนนี้คืออาจจะเป็นเพราะว่าไข่ตั้งราคาแบบต่ำด้วยนะคะแต่ว่าก็จะบอกว่าอย่างนี้คือ wallpaper เนี่ยหลังหมดจากมีนานี้ไปเนี่ย ต้องบอกว่าก็จะปรับราคานะคะเออเพราะว่าก็มันเหมือนคล้ายๆกับมันต่ำเกินไปเนาะอ่ะโอเค แล้วก็แบบไข่ก็แต่งให้แบบจัดเต็มสวยฉ่ำแบบใส่ของจุกๆแน่นๆพลังงานบวก ใส่อะไรแบบว่าดีๆแล้วไพ่ดีๆแน่นๆจุกๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเออก็ นะคะก็จะมีการปรับราคาอันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นที่จะหมดหมดไปตามระยะตรงนี้นะเอาโอเคมาดูพลังงานกันนะคะ Energy นี้ก็เป็นพลังงาน Love Story ของ ราศีเมษเนี่ยมาดูหน่อยสิขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะขอดูหน่อยพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะในเดือนเมษายน ความรักของความสัมพันธ์ของชาวเมษอืมพลังงาน Energy มีไพ่อันนี้เด้งออกมา New Love คือต้องบอกว่าเมษบางคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานลักษณะที่แบบว่ามีใคร ในชีวิตคุณที่เป็นลักษณะของเหมือนแบบ energy new love อืม อาจจะมีใครที่แบบว่าเป็นรักใหม่ๆ หรือมีใครเข้ามาเป็น energy ที่แบบว่าการเริ่มต้นใหม่ๆ อีกนัยหนึ่งไพ่แบบเนี้ย energy new love แบบเนี้ยมันยังหมายถึงบางคนที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครด้วย คือมันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็น new love ที่เป็นคนใหม่ๆเท่านั้น อืม มันมีพลังงานลักษณะของ energy การเริ่มต้นความรัก ใหม่ตรงนี้ของสำหรับเมษบางคน อืมไพ่มี energy มี you deserve love so many have to have conversation อืม คือไพ่โอเคนะ ไพ่สวย energy ตรงนี้ไข่ขอมาดูไพ่พลังงานแบบ อ่า พื้นตรงนี้หน่อยนะว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อย ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆ เพราะว่ากำลังเตรียมการอะไรหลายๆอย่างมากๆ อ่า กำลังเตรียมการอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็จะยุ่งมากๆเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานปกติหรือดวงปกติที่ยุ่งอยู่แล้ว แล้วก็ทำไว้ที่ยุ่งอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ยังมีเรื่องให้ยุ่งมากกว่าเดิม <laughs> เรื่องส่วนตัวนี่แหละยุ่งมาก อืม อ่าโอเค ขอดูหน่อยนะ ขอดูพลังงานของพวกคุณหน่อยค่ะ พลังงานชาวเมษเป็นยังไงตอนนี้ พลังงานรักของชาวเมษเป็นยังไงตอนนี้ไหนดูหน่อย พลังงานรักของชาวเมษตอนนี้เป็นยังไงขอดูหน่อย พลังงานรักของชาวเมษตอนนี้เป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะ อืม พลังงานรักของชาวเมษตอนนี้เป็นยังไงขอดูหน่อย พลังงานรักของชาวเมษตอนนี้เป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะ พลังงานรักของชาวเมษตอนนี้เป็นยังไงขอดูหน่อยสิ พลังงานรักของชาวเมษเป็นอย่างไรขอดูหน่อย งานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษเป็นอย่างไร เป็นเมษาขอดูหน่อยนะคะ ว้าว อืม งานรักความรักของชาวเมษพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยสิ ว้าว พลังงานความรักของชาวของชาวเมษนะคะ พลังงานของชาวเมษพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย ว้าว อืม พลังงานมีเก้าดาบด้วยมันมี energy ที่ว่าเฮ้ยเมษคุณมีเรื่องอะไรให้คิดมากหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคนของชาวเมษที่มีใครที่คิดมากเกี่ยวกับพวกคุณหรือเปล่า หรือมีเรื่องอะไรให้รู้สึกทุกข์หรือกังวลหรือไม่สบายใจ หรือคิดไม่ตกหรือคิดเยอะมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์หรือของบุคคลตรงข้าม ที่มีความรู้สึกต่อกันไพ่ energy นี้เป็นพลังงานลักษณะอย่างเช่น อย่างเช่นมีเรื่องการที่แบบว่า คิดอะไรบางอย่างแบบลบๆ คิดในเรื่องของสิ่งที่เป็นการกระทำในอดีตของบางคนด้วย แต่ energy นี้หมายถึงเขาเรียกว่าความแบบ มีใครหรือมีเรื่องอะไรอยู่ในหัวเยอะมากๆเลย นะคะเออ พลังงานตรงเนี้ยถือว่าไพ่หลักตรงเนี้ยดีนะ อืม เพราะว่าพลังงานมีอันนี้ค่ะ แปดไม้เท้า คือต้องบอกว่า energy เมื่อมีไพ่แบบนี้จริงๆแล้วอ่ะ การพัฒนาความสัมพันธ์ต้องบอกงี้ว่าถ้าใครเป็นเมษที่กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอ่ะ ไพ่เนี้ยมันจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็ว มันจะมีคู่รักบางท่านในคลิปนี้จะมีการแบบว่า มีการสานสัมพันธ์กับใครได้รวดเร็ว หรือรู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆกับใครแล้วสามารถต่อยอดไปในทางที่มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหลังจากนี้ มันมีอะไรที่มันผลักดันไปได้หรือไปแบบไปได้อะไรแบบเนี้ยเออมันมีพลังงานนี้อยู่นะ แต่ energy นี้มันหมายถึงรักที่บางคนน่ะเจอรักทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยค่ะ เออ รักแบบแอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆ อะไรที่อะไรที่เป็นลักษณะของเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันมีแบบการสื่อสารและทำให้ได้เจอรักเจอสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ไพ่มันมีพลังงานแบบนี้ด้วย เอออัศวินถ้วย คือแบบเนี้ยมันมี energy ของการมีรักเข้ามา เออ มีรักเข้ามา หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพวกพลังงานอย่างเช่นว่าแบบ ไพ่แบบนี้มันยังหมายถึงคำคำขอโทษ ความรู้สึก หรือการมีในเรื่องของเขาเรียกว่า romance หรือเขาเรียกว่า real feeling ที่เป็นลักษณะของความรู้สึกบางอย่างที่ใครบางคนมีให้กับอีกคนนึง มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นหรือเข้ามาสำหรับคลิปนี้ อืมเพราะไพ่มันมี energy ของคนที่ขี่มาแล้วมีถ้วยเข้ามาเหมือนคล้ายๆกับยื่นไมตรี ยื่นความรู้สึก ยื่นความรัก หรือไพ่อันเนี้ยต้องบอกนะ energy นี้ยังเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่หมายถึงพวกอดีตด้วยค่ะ เออ อดีตตรงนี้ที่ยังมีความแบบว่าความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างที่ยังมีให้กับเมษบางท่านตรงนี้ อืม energy เนี่ย มีพลังงาน Wheel of Fortune ด้วย ทุกคนไพ่ใหญ่ขึ้น และไพ่มาเป็นพลังงานที่มีลักษณะแบบเนี้ยใครจะบอกเลยนะว่า คู่ที่เป็นคู่กันแบบเขาเรียกว่า ฟ้าส่งมาให้เราแบบเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ ฟ้าคงส่งให้ฉันกับเธอได้มาเจอกันได้พบกันได้รักกันหรือว่าได้มีแบบเขาเรียกว่า บทเรียนหรือว่าได้มีแบบความทรงจำอะไรอย่าง พลังงานนี้คู่รักท่านไหนที่เป็นเมษที่ดีลกับใครก็ตามแล้วเป็นคู่กัน พลังงานใบนี้จะดึงหรือเขาเรียกว่าหมุนกันกลับมาค่ะ ไพ่นี้จะเป็น energy ของการหมุนกลับมาแบบที่รักของบางท่านยังเป็น unfinished business ก็คือยังไม่ได้จบต่อกัน ยังไม่ได้ขาดต่อกันอย่างสิ้นเชิงด้วยอิทธิพลไพ่นี้ และแถมมีอัศวินถ้วยด้วยทีนี้ไพ่ใบนี้ energy ของเมษบางท่านเนี่ย คือ คือเมษบางคนคุณอาจจะมีใครที่แบบว่าอ่าเป็นรักใหม่ๆ หรือเป็น energy อื่นๆ ได้ด้วย บางคนอาจจะมีทั้งบุคคลปัจจุบันหรือบุคคลในอดีต แล้วก็ พลังงานนี้เนี่ย มันยังหมายถึงเมษบางคนอะ สามารถมองเห็นถึงความสำคัญของใครมากๆ หรือรู้สึกได้ถึงพลังงานของการเป็น the one ของใครอยู่ตรงนี้นะ อืม หรืออาจเป็นพลังงาน vice versa ก็คือ พวกเขาเหล่านั้นที่ดีลกับเมษอะรู้สึกได้ว่าพวกคุณเป็นเหมือนพลังงานของ the one เออด้วยอิทธิพลไพ่นี้ แล้วก็ถ้าเป็นเมษในในในคลิปเนี้ย เมษคลิปเนี้ย พลังงาน The Empress โดยเฉพาะเมษผู้หญิงอะ Energy เมษผู้หญิงแบบนี้ต้องทำตัวเองให้ดูสวยดูดี ดูมีราคา มีค่า มีเสน่ห์ มีความสง่ามากเลยนะคะ เพราะว่าไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่จักรพรรดินี มันเป็นไพ่ queen มันเป็นไพ่ผู้หญิงสวยๆ ผู้หญิงที่ดูดีดูมีแบบ เขาเรียกว่า high standard หรือเขาเรียกมีคุณภาพอะไรแบบเนี้ย เออ มันจะดีมากแล้วมันจะดึงรักดีๆ ไพ่ต่อมาเนี่ย มีไพ่ใหญ่ The Empress กับ Wheel of Fortune แล้ว ไพ่มีพลังงานสามถ้วย คือสามถ้วยอะ energy เนี้ย ถ้ามันอย่างที่บอกคือถ้ามันเป็นรักที่มันเป็นคู่กันหรือเป็น the one อะ ยังไงอันเนี้ยก็จะมีการกลับมา reunion กัน เพราะมันมีคู่รักบางคนตรงนี้ที่ยังรอการ reunion กันอยู่ แต่ว่าคุณแค่จะต้องรอให้ Wheel of Fortune อะดึงพวกคุณกลับเข้ามาหากันค่ะ คือไพ่นี้มันจะเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ใหญ่มาก เป็นไพ่แบบ luck เป็นไพ่ Miracle Destiny เป็นไพ่ที่พลังงานมันสูงมากที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ทุกๆคนไม่สามารถควบคุมหรือกำหนดชะตาชีวิตได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางเรื่องมันอาจจะเหนือการควบคุมด้วยปัจจัยแบบนี้ที่เรียกว่าเหมือนแบบ universe หรือโชคชะตา อืม แล้วก็ไพ่บางอย่างตรงนี้นะ พลังงานรักของบางท่านมีพวกอย่างเช่นว่าเมษที่เป็นพลังงาน third อย่างเช่นว่าแบบเมษที่มีใคร ในพลังงานที่ผ่านมา แล้วก็มีพลังงานที่เป็นเกี่ยวกับแบบเหมือนคล้ายๆกับอดีต หรืออดีตบางคนที่ยังแบบว่ารอเมษ เมษที่ยังรออดีตอะไรอย่างเงี้ย คือมีพลังงานแบบนี้ได้ด้วย มีพลังงาน energy ที่มีพวก third อะไรแบบนี้ได้ด้วยสำหรับพลังงานรักของบางท่านในคลิปนี้นะคะ ทีนี้ไข่ขออนุญาตมาดูเอ่อ ขออนุญาตมาดูเป็น feeling แป๊บนึงนะ ขอดูหน่อย อ้าว ขา เท้าชน <laughs> เท้าชน ฐานเก้าอี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูหน่อย <laughs> ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูความรู้สึกของ คน คนพวกนั้นของชาวเมษหน่อย ขอดูความรู้สึก ของคนที่อยู่ในใจของชาวเมษหน่อยว่า คนที่อยู่ในใจของชาวเมษเนี่ย เขามีความรู้สึกไงถึงพวกคุณนะ ขอดูหน่อยสิ ขอแอบดูหน่อย ความรู้สึก ของคนที่อยู่ในใจของชาวเมษเนี่ย คนที่อยู่ในใจของชาวเมษเขารู้สึกยังไงกับชาวเมษนะคะ คนที่เอ่อเขาเรียกว่าคนที่อยู่ในใจของชาวเมษเขารู้สึกยังไงกับชาวเมษ คนที่อยู่ คนที่อยู่ในใจของชาวเมษเขารู้สึกยังไงกับชาวเมษ คนที่อยู่ในใจของชาวเมษเขารู้สึกอย่างไรกับชาวเมษนะคะ ขอดูหน่อยเซ มันมีความผูกพัน แต่มันก็มีสถานการณ์คู่รักบางท่านของเมษในคลิปนี้ที่รู้สึกว่า ความแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดูดิ ไพ่ในกองของทั้งคู่ของคุณอะไม่ว่าจะถามดูแบบรวมหรือว่าจะดูแบบพลังงานแบบเซตนี้ก็ เก้าดาบแปดดาบ มันมีความแบบ นึกออกปะความแบบว่า energy แบบ รู้สึกว่าบางทีมันแบบรักบางคนมันรู้สึกตัน หรือมันรู้สึกเป็นอะไรที่แบบบางทีหาทางออกไม่ได้ รู้สึกมืดแปดด้าน รู้สึกแบบมีเรื่องให้ต้องให้ต้องคิดเยอะๆ มีเรื่องให้รู้สึกไม่สบายใจอะไรแบบนี้ กังวลได้สำหรับบางท่านน่ะ อืม มีไพ่มี energy นี้ มี มี lovers นะคะ มีหนึ่งดาบ แล้วก็มีสี่เหรียญ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า energy เนี้ย หลายๆท่านตรงนี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเมษอะมันมีความห่วงแหนผูกพันอยู่ในคู่รักบางท่านตรงนี้สูงมาก เพราะมันมีไพ่สี่เหรียญ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นความที่ อ่า เหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นคนบางคนหรือเป็นคู่รักบางคู่ที่มีประวัติหรือมีประสบการณ์ หรือมีเรื่องราวสตอรี่ในรักของกันและกันที่ไม่ได้น้อยในอดีต มีความลึกซึ้งบางอย่าง ที่ไม่ได้น้อย ที่เขาเรียกว่า มีความผูกพันสูง แล้วก็ไพ่มี Lovers ด้วย นี่เป็นอีกไพ่หนึ่งที่หมายถึงไพ่ลักษณะของ Destiny ด้วยนะ ไพ่ของพวกคุณเนี่ยมีลักษณะแบบเนี้ย คือมันมีคู่รักบางท่านในคลิปเนี้ย ที่มี energy ของพวกเหมือนคล้ายๆกับว่า Destiny นำพาคนที่ใช่เข้ามา เอ่อ หรือดึงกลับมาสำหรับใครที่เป็นพวกอดีตและเป็นคนที่ใช่ต่อกัน และที่สำคัญคืออะไร ไพ่แบบนี้จะต้องบอกอย่างนี้ว่าพลังงานนี้มี energy หนึ่งที่ใครสัมผัสหรือเห็นก็คือ ใครก็ตามที่เป็นพวกรักที่ว่าอย่างเช่นมี choice มีตัวเลือก หรือมี third หรือมีอะไรก็ตามอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขา ถ้าจะอ่านแบบกว้างๆเลยคือ พลังงานเนี้ยมีคนตรงเนี้ยพอไพ่มันมี energy นี้ มีคนตรงเนี้ยที่อยากให้บุคคลที่มีพลังงานตัวเลือกหรือ choice หรือบุคคลที่มีลักษณะ third หรืออะไรก็ตาม อยากให้จบหรือเคลียร์หรือทำให้ตรงเรื่องนี้มันแบบ กระจ่างหรือว่าผ่านไปแล้วสามารถแบบเลือกฉันนะ หรือแบบว่า ฉันอยากจะเลือกเธอ เธออยากจะเลือกฉัน หรือเขาเรียกว่าเธอต้องเลือกฉันนะ ฉันต้องเลือกเธอ หรือแบบ คือขอให้เป็นความชัดเจนหรือถูกต้องหรือซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาหรือ truth ที่แบบ เป็นหนึ่งเดียวและเป็นรักเอยที่แบบเป็นหนึ่งต่อกันเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย มันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้สูงสำหรับคู่รักบางคู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ไข่ขอมาแอบดูไพ่อันนี้ให้หน่อย เพราะเดี๋ยวต่อไปไข่จะใช้ไพ่ชุดนี้ในการดู random อื่นๆ แล้วก็ pick a card ด้วย ไพ่นี้คือไพ่พลังงานพิเศษนะคะ เป็นไพ่ชุดพิเศษที่ได้มาสดร้อนๆ ไพ่นี้รอประมาณเกือบสองเดือน จริงๆแล้วควรจะถึงตั้งนานแล้ว แต่มันมีเหตุการณ์ขัดข้องบางอย่าง เลยทำให้ต้องไปเอาไพ่ชุดนี้ที่ อ่า เอ่อ post mail เออ ที่ไปรษณีย์ <laughs> เออ ทีนี้อ่ะขอมาดูหน่อย อันนี้จะเป็นข้อความแบบ เป็น message ที่แบบว่า เป็นความ เป็นความรู้สึกที่ตรงๆ ดิบๆห้วนๆของบางคนเลยนะ ดูหน่อยนะว่า พวกเขาเหล่านั้นน่ะ คนของชาวเมษอ่ะ เขารู้สึกยังไงถึงพวกคุณนะคะ เขามีข้อความยังไง ความจริง ข้อความจริงๆตรงๆ ของพวกเขาเหล่านั้น คนของชาวเมษเขารู้สึกไงถึงพวกคุณ อืม คนของชาวเมษนะ คนรักของชาวเมษหรือคนที่เขาเรียกว่าเกี่ยวพันกับชาวเมษ คนที่อยู่ในใจของชาวเมษ เขารู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ <laughs> My God พลังงานมี energy แบบว่า คือต้องบอกว่ามันมีพลังงานที่เหมือนแบบ เห็นได้ชัดว่ามันมีคนบางคนที่อยากจะ อยากจะทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์มันแบบ มัน work หรือแก้ไขกับอะไรบางอย่างให้มัน work แต่มันก็มีบางคนที่เหมือนคล้ายๆว่าอยากจะแบบ ตัดหรือเคลียร์กับอะไรบางอย่างด้วย โดยเฉพาะรักอันไหนที่เป็นพลังงานลักษณะของ third นะคะ หรือรักที่แบบมีตัวเลือกหรือ option เยอะๆ ขอดูหน่อยว่าคนรักของชาวเมษ คนที่เกี่ยวพันกับชาวเมษในคลิปนี้เขารู้สึกไงกับพวกคุณ I see signs about you everywhere มันมีคนตรงนี้ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเห็นสัญญาณสัญลักษณ์หรือเห็นอะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับพวกคุณอะในทุกทุกที่เลย ทีนี้ดูนะคะ พลังงานมี energy นี้ I want to make this work ก็คือ มีคนที่อยากจะทำให้ความสัมพันธ์บางอย่างตรงเนี้ยมัน work หรือมันแบบโอเค อืม เพราะว่าอะไร ไพ่มันมี energy ลักษณะของไพ่ถ้วยบางอย่างที่เป็นไพ่ offer หรือไพ่ความรู้สึก หรือไพ่ในเรื่องของเขาเรียกว่า romance feeling ไพ่มันมี energy ลักษณะของแปดไม้เท้า ซึ่งพวกแปดไม้เท้ามันเป็นไพ่ลักษณะของคนที่หมายให้บอกว่าการมี passion อะไรบางอย่างเพื่ออยากจะ work หรืออยากจะทำบางอย่างให้มันสำเร็จได้หรือมี progress ไปได้ อืม ทีนี้ไพ่เนี่ยมันมี energy แบบนี้ด้วย Leave me alone please เพราะนี่คือพลังงาน energy ของไพ่กองเนี้ย ชุดนี้ชุดใหม่เนี่ย จะเป็นอะไรที่เป็นข้อความแบบตรงๆเลยนะคะ เออ จะแทบไม่ต้องมาแปลอังกฤษเป็นอังกฤษคือจะแบบตรงๆ อืม Leave me alone please คือบางคนที่หมายให้กับว่า ความสัมพันธ์ของบางท่านท่านไหนที่อย่างเช่นว่าเป็นพวกรักอย่างเช่น third เอยรักที่มันมืดแปดด้านรักที่มันมี energy พลังงานลักษณะที่ไม่ว่าจะเป็น third ไม่ว่าจะเป็น option หรือ choice หรือตัวเลือก หรือใครก็ตามแต่ที่อยู่ในวังวนที่ไม่สวยงามไม่ดีในรักเนี่ย มีใครบางคนที่อยากจะเหมือนคล้ายๆกับรู้สึกว่า เฮ้ย ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวได้ไหมอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีพลังงานนี้นะ energy มีอันนี้ด้วย I'm sorry for what I said คือ I'm sorry for what I said คือ ฉันขอโทษนะ กับสิ่งที่ได้พูดไปอ่ะ เออ มันมีบางคนตรงนี้ที่ก็เหมือนคล้ายๆกับรู้สึกไม่โอเคกับสถานการณ์บางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาต่อกันนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเป็นตัวเขาพลังงานนี้เป็น vice versa ได้อยู่ตรงนี้ อืม อ่ะโอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นพลังงานของ energy ของอ่าเมษาในเดือนอ่าโทษคลิปเมษในเดือนเมษา เพราะฉะนั้นก็มาดูพลังงานการมารับ energy กันนะคะ วันนี้ไปก่อน ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาคลิปอื่นๆมาให้อีก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ